สบายดี bye, พี่น้อง bye bye, สบายดีบนสกูุ๊เป็นเดอ้อยินดีนตอนทับข้อสูร่รซองบอกไก่เนาะพี่น้องคลิปนี้เนาะไก่สีผ้าพี่น้องไปเบิ่งละหวกเนาะแล้วก็ไปสอนลูกหวกน้ำกันเนาะพี่น้องลูงกหวกกบลรืหวก,ก,กเขียนเนาะก็อ่าสิเป็นแมงกระดาหรือว่าแมงอ,อ,อย่ายังวะแมงนางามเนาะแมงลางามเนาะหลายแมงอะเนาะหลายคนกระสีฟูเนาะแต่สำหรับ บ้านนอกบ้านหน้าเขาเนะาะกสิภูว่าแมงหนังงำแต่หลายคนกสิภูว่าแมงหนังงำแมงกระดา้าแมงกระด้านี่ปนกินกับแจ่วเนาะพี่นอ้องแซ่บแสบของแซ่บเไปละคลิปนี้กสิพาพี่น้องลุยเนาะล,ลุยสอนโลหกเนาะตามให้หน้าเขาเนะาะปไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลย,ยนี่พี่น้องนามให้น้าเขาน,นามให้หน้าลาย,ลยพี่นอ้อง อย่างลงน้าน้อีกอพี่น้องซ้อมในโลกถึงสร้างสอนนี่ป้าลายรู้นี่เนาะอ่ดใลายนี่แหละอ่าจะสอนเด็กมได้อสอนจะเศร้านเลย อ๋อคือได้ลายแไงนี่อืมหน่อยสะออนเลยจองกระแป้งเลยอ่ากระแป้งนึ่งกระแป้งขียดอืมแป้งนึ่งกระแป้งกรอบนั่นละอืมอะไรสอนนี่

เราได้ส่วนแบน่งเดี๋ยวมันใช้ดี <c oughs> โอ้คนบอกเ้ยถึกโอ้อขอบุม,มาหนักเลยเดิ๋ยจหัวใหญ่มุ้นะ chọn nó bên đèn bên... và nhau cũng nhau kém chịu đuôi มันเลอะมั้งมันเลอะมั้งเนี่ อะไรเห่วมันต่างละห่วบอกเอาบอกเออไม่ได้เราเขียครบเอออะไรพี่น้องเอ้ยห่วมีซองห่วงนพี่น้องไงอันนี้เราห่วกอบน้องพี่น้องอันนี้เราห่วเขียนน้องพี่น้องนี่พี่น้องใอรมาจ้ล่ะ

ไเอด้เี <interfer es rivalry> However, a a ้่้ยพี่น้องเอออนเลอันนี้ละหวกขียด วันนี้เราห่วบกบแมงดาเน,นเขาบอกมันต่อเจ็บบอจะหักออกแล้วมอมงนต่อนะืมเมื่อย์บรลอยตัวนะฮะเมย์เยอะโอ้แข็งแรงทัวดูลิโน่ลูกสาวนี่กันนะดูคือแม่แล้วเนาะโอเค เออเอเรี <ừ> ่มเด้มให้ไงเด้อบุญนกินได้เหือดเหือนบอกว่าควอยมากก็ได้เฮ้ยแล้วยืนเือดไงฮะอ๋อมันวัดต้นสองยางแหละแล้วพวกเดืาโลกกบกันใช่มีหม่มใช่ ามเราไปเลี้ยงงูอะใชอะเฮ้ยเราอยู่บ้างเพราะว่าเราหิดจำยิงคายอยู่เสื้อยาบจังเอ๋น่ากลัวอะไรล่ะ Do mình khuôn phân á Hãy cốc nặng nỉ nó nè cốc nặng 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 nó nặng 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 lẹo này Bên này <laughs> โอ้ยดูโอ้ยมันตอขาคลนะทีเดียาะฮ้ยเลยหินน่องพึ่งลังไทยนาเขาจะเอาให้แล้วน้องบนี่จนขำคนละขำามดแล้วกันเอาจนขำพี่น่องคือจีบขำนี่ะเนาะยังเ <SU tab> ท่าไหร หมดคมแล้วบาวมงบาวิงต่อบาวมงแล้วตะกี้เป็นหายเดียวกันบอลเนี่ยตะกี้หายเดียวกันเนาะยุ่งบอไว่าขันอืนนนนอ

อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเป็นสำเนียพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปหน้าส,สิเป็นคลิปไทยหน้าล้วนเลย,ยพี่น้องเนาะคลิปนี้อาจจะเป็นไก่สอนหัวก็ได้พี่น้องในหัวก็ลายลายพี่น้องตาสอ,อนอยู่ดีมีแห้งว่าสุข,ขุมสุขคนเด้อพี่น้องเนาะมองสุขบ่อนเนะาะพอให้สุขผ่านามีสุขภาพแข็งแรงเนาะรล่อมรวยเงินทองสำหรับคลิปนี้เขากล่าวคำว่าสบายดี